หนึ่งเราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ไปหมดและข้างหน้าเราคืออะไรถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เนี่ยมันจะเคว้งควา้างคือไม่มีสราระนั้นเองไม่มีที่พึ่งดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงพยายามอธิบายให้เราเนี่ยเข้าใจเพื่อให้เรามีที่พึ่งมีสราระมีทรรมอันเป็นเกาะมีที่ยึดเกาะ นั้นการการมาเข้าใจธรรมะตรงนี้เป็นจัดเป็นความจําเป็นเลยนะไม่ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของชีวิตเป็นความจําเป็นของชีวิตพระศาสดาจึงบอกว่าเป็นความจําเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรกเลยที่เกิดมาที่ควรจะรู้เพราะว่าเด็กก็ตายได้ฮารกก็ตายไดไวัยรุ่นผู้ใหญ่ตายได้ทุกขนะังนั้นถ้าเกิดเขาตายไปในขณะที่เขายังไม่รู้อริสสีเขาจะต้อง ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารน,นี้อีกตลอดการยาวนาน